เป็นเสียง เออ不客气แปลว่าไม่ต้องเกรงใจ อ่ะข้อเก้าอ่านใหม่สามสี่
不客气。
เออมาข้อสิบขอโทษว่าไงลูก
对不起。
对不起对不起
对不起。
อ่า对不起
对不起。
对不起เออนะคะแปลว่าขอโทษข้อสิบเอ็ดลูก อันเนี้ยข้อสิบเอ็ดแปลว่าไม่เป็นไรอันเนี้ยนะคะ
没关系。
อ่ะ
没关系。
มัวสระเอยเสียงสองไม่
没
ไม่ 关系เบาๆลูกไม่关系
没关
แปลว่าไม่เป็นไรนะคะไม่关系ไม่เป็นไรนะลูกนะคะมาข้อสิบสองค่ะ แล้วก่อน
再见。
再见นะคะอ่ะข้อสามข้อสิบสามลูกอ่านว่า ตัว Q ออกเสียงว่าไง
七
ตัว Q ออกเสียงว่าอะไรนี่
七
อะไรนะคะ
七
ชีใช่ไหมคะกับสระอะไรลูก
一
อิน อ่านว่า
七
ชิงเสียงสามคือ
七
ชิงอ่าชิงแปลว่าเชิญ นะคะกรุณาก็ได้ หรือจะขอให้ใครทำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะชิงอย่างนี้นะลูกเชิญกรุณาขอขอได้โปรดอะไรอย่างนี้นะคะชิง นะ ต่อมา สิบสี่ลูก อ่านว่าเมื่อเช้าจิ้นอันนี้จิ้นเอ๋ยเอ๋ยจิ้นแปลว่าเข้าเข้าเข้านะคะจิ้นเข้า อ่าต่อมาลูกข้อสิบห้าแปลว่านั่งนั่งภาษาจีนคือ
坐
ซือกับสระอัวเสียงสี่คือ
坐
จั่วอืมจั่วนะคะ อ่ะอ่านพร้อมกันข้อสิบห้าสามสี่
坐
อีกครั้งหนึ่ง
坐
เข้านะคะเข้า
进
อืมข้อสิบหกแปลว่าฟังตะกี้เรียนไปแล้วคือ
听
ทิงอืม อ่ะเขาจะถามว่าจริงใช่ไหมแต่คนจีนเขาอาจจะพูดว่าเทียง เห็นไหมมันจะแบบเหมือนจะอยู่ในลำคอออกจมูกเทียงนะคะอืมแปลว่าฟังข้อสิบเจ็ดแปลว่าพูดลูก
说
ชื่ออัว ชัว นะคะชัวข้อสิบแปดแปลว่าอ่านค่ะ ตัวดีด็อกออกเสียงว่า เตอเออกับสระ เตออู ตูเสียงสองคือ
五
อืมตูตูถูตู้นะคะเดี๋ยวจะเพลงนี้จะไปหล่อหลุ นะลูกคืนนี้นะคะหนูฝันนะลูกนะคะอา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  นะคะอ่ะข้อสิบเก้าค่ะละเมอนะลูก อ๋อน้องเป็ดแกเป็นไรแกอะไรอย่างนี้นะลูกนะคะอ่ะสิบเก้าลูกแปลว่าเขียน เขียนลูก ชี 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 เขียนนะคะ โอเคนะคะค่อยๆจำไปมาดู ข้อที่หนึ่งนะคะในบทเรียนเนาะมี A กับมี B นะคะ อ่านตัวอักษรจีนเลยลูกอ่ะไม่ใช่นะคะอ่านพินยินที่อยู่ข้างบนนะคะ A พูดว่า แปลว่า B ก็เลยตอบพูดพูดตอบกลับว่า เออนะคะทีนี้หนูจะเห็นว่าเขาขีดเส้นใต้ไว้ที่ตัวหนีใช่ไหมลูกนะคะแล้วหนูเห็นกรอบที่อยู่ทางด้านขวาไหมคะเห็นอีกสิบตัวที่อยู่ด้านขวาไหมคะสามารถเอาคำเหล่านี้ไปแทนที่คำว่า หนีได้นะคะแล้วเติมคำว่าหาวลงไปก็จะแปลเป็นคำทักทายเหมือนกันนะคะอ่ะมาดูลูกมาเติมเปลี่ยนจากหนีเป็นคำว่า หนินก่อนอ่านได้ว่า หนินหาวอีกครั้งหนึ่ง แปลว่าอะไรดี สวัสดีค่ะท่านอะไรเงี้ยอ่ะสมมติเมื่อกี้อธิการเดินผ่านไปใช่ไหมคะถ้าหนูจะทักหนีเห่ามันก็ไม่ใช่หนูต้องทักว่า เออหนินเห่าเออนะคะแบบให้เกียรติแล้วก็นะคะ เห็นไหมแต่สมมติกับอาจารย์ก็ไม่ต้องก็หนีเห่าเฉยๆก็ได้นะคะนึกออกไหมคะโอเค เจออธิการต้องทักว่า เออโอเคมาลูกทีนี้ข้างข้างขวาข้างขวาลูกเหมือนเดิมคือคำว่า นี้ ข่าวนะคะคำที่อยู่ด้านนะคะอ่ะต่อมาลูกคำว่าอะไรต่อคะ อ่านว่าไงวะ หนีเมิน หนีเมินแปลว่าพวก เธอนะคะหนีเมินแล้วเติมคำว่า ข่าวอ่านรวมกันเป็น หนีเมินข่าวนะคะเหมือนตะกี้เลยที่อาจารย์ทักหนูหนีเมินข่าวทำไมถึงใช้หนีเมินข่าวทำไมใช้หนีห่าวเฉย เพราะหนูมี เยอะมากหลายคนนะคะก็เลยใช้เป็นหนีเมินข่าวนะคะถ้าหนูทักอาจารย์เขากลับหนูต้องพูดว่าไงหนีเมินข่าวไหมคะอาจารย์มากี่คนลูก คนเดียวทักกลับไปว่าหนีข่าวก็ได้โอเคนะอ่ะต่อมาลูกอีกคำหนึ่งเลยอ่ะอันนี้ที่ เหมาะกับการใช้ทักอาจารย์มากที่สุดก็คือคำว่า เราชื่อเติมคำว่า ข่าวเข้าไปก็แปลว่า สวัสดีค่ะคุณครูอาจารย์นะคะ老师好นะคะโอเคมาข้อสองลูก มี A กับมี B เหมือนเดิม A พูดว่า 谢谢 เอาใหม่ A พูดว่า 谢谢แปล ว่า
ขอบคุณ
ชิชีขอบคุณบีบีบีตอบว่าไงลูกบีตอบว่าอะไร
不客气。
ใช่ปูไหมลูกอ่านปูไหม
不
ปูเออปูอะไร ปูเคอฉีอ่านพร้อมกันสามสี่ปู ครั้งหนึ่ง แปลว่า ไม่ต้องเกรงใจ อ่ะเอพูดว่าไงเอ เอพูดว่า ชิชี บีบอกว่า 不客气สักพักมีคนตามไป ทำอะไรอยู่เนี่ยนะคะขออย่างนี้นะขอโอเคนะถ้ามีคนพูดว่าชี่ฉี่หนูต้องตอบกลับไปว่า ไม่ต้องเกรงใจ นะคะโอเคนะจำไว้นะจำนะลูกข้อสามอ่ะเอพูดว่าไง
对不起。
อ่ะ对不起ครั้งหนึ่ง
对不起。
อ่านให้เร็วขึ้น
对不起。
อีกครั้งหนึ่ง
对不起。
แปลว่า
ขอโทษ
อ่ะมีคนพูดว่าขอโทษหนูหนูบอกว่าไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะคะปกตินะขอโทษขอโทษเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรภาษาจีนคือ
没关系。
อ่า没关系นะคะ没关系แปลว่าไม่เป็น หยางดอกนะคะเออมาข้อสี่ลูกบอกเป็นหยางเจ้าอย่างนี้ลูกนะคะอ่ะสี่ค่ะ
再见。
再见คนมีคนพูดว่า再见โอเคนะอ่ะดูเองนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะอ่ะต่อไป อีกอีกอันนึงข้อห้าอยู่ไหนลูกอ่านว่าอะไรคะข้อห้า ด้านซ้ายค่ะ ชิงชิงอะไรลูก
进
ชิงจิ้น ชิงแปลว่า เชิญอ่ะเชิญจิ้น
เข้า
เข้าก็คือเหมือนเชิญเข้ามาชิงจิ้นชิงจิ้นชิงจิ้นอ่ะอ่านพร้อมกันสามสี่ โอเคแล้วเอาคำที่อยู่ทางขวามาใส่แทนคำว่า จิ้นนะคะอ่ะคำที่หนึ่งขอบคุณค่ะ เอาอะไรลูก
请
จั่วแปลว่า
นั่ง
นั่งอาจารย์ทำอะไรคะ จั่วแล้วลูกนะคะเชิญนั่งภาษาจีนคือ
请
อีกครั้งหนึ่ง
请
โอเคเชิญฟัง
请
อีกครั้งหนึ่ง
请
เชิญพูด
请
ไปฉิงชั่วลูกเชิญเลยชั่วตามสบายนะลูกทำไมเสียงหนึ่งค่ะ ฉิงชั่ว
请
อีกครั้งหนึ่งเชิญพูด ฉิงชั่วอีกครั้งหนึ่ง
请
ชัว ชัวเอออ่านต่อไปนะลูกเชิญอ่าน ชิง เติมกับสระอูเสียงสองคือ ถู ถูเอาใหม่เชิญอ่าน ชิง ชิงตู อืมอันสุดท้ายคือเชิญเขียนค่ะว่า เออเขียนอ่านถูกว่าใช่ชิงเฉียไหม ชิงกับฉีเสียงสามเจอเสียงสามชิงต้องหันมานะ เป็นเสียงที่สองคืออ่านว่าอะไรลูก ชิง ชิงเพราะฉะนั้นเชิญเขียนคือ เชิญเขียนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะผันเสียงสามที่ลูกอ่ะชิงอ่ะอ่านลงมาเป็นชิง เอาใหม่ชิงนะ ชิงเฉียเออเชิญเขียนค่ะ นะคะเอาใหม่นะเชิญเข้ามา
请进
เชิญเข้ามา
请进
เชิญนั่ง
请坐
เชิญนั่ง
请坐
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 เออเชิญพูดค่ะ
请说
请说อ่า เชิญอ่าน
请
ตู เชิญเขียน
请
请写อ่าพบกันใหม่请写
请写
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 อืมนะคะเอออ่ะต่อมาลูก ดูตรงโน้ตนะคะข้อที่หนึ่งเขาจะสอนหนูคำว่าอะไรนะ โอ้แบบ
你好
ว่าอะไรลูก
你好
หนีห่าวนะคะอ่ะลองเขียนหนีห่าวกำกับพินยินให้มันสิคะลองเขียนเป็นเป็นพินยินที่ลูกตัวอักษรจีนตรงเนี้ยเขียนยังไงดีปกติแล้วเวลาเขาเขียนพินยินปกตินะลูกเขาจะเขียนข้างบนตัวอักษรจีนนะคะอ่ะลองเขียนสิ หนีห่าวเออจะเขียนไงลูกนี่ เปิดดูได้ N กับ I เติมเสียงสาม เออไม่มีจุดนะลูกนะคะ
你好
อ๋อเดี๋ยวต้องไปเขียนข้างล่างใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาจารย์สอนถึงไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ลูกโน้ตข้างบนนี้ค่ะเดี๋ยวก่อนไม่ต้องทำดู บนบน นี้ค่ะแปลว่าสวัสดีนะคะโอเคใช้ทักทายไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายเย็นตอนไหนหนูก็นี้ นี้ห่าวไปนะคะโอเคข้อสองอ่านว่าหนินนะคะแปลว่าท่านเคยบอกไปแล้วแปลว่า หมายถึงพูดกับคนที่ อายุแก่กว่าเราเราให้ความเคารพนะคะจะสวัสดีเขาต้องพูดไงลูก นิน โอเคมาดูมาดูรูปข้างล่างเลยนะคะข้อที่หนึ่งเห็นผู้ชายสองคนนั้นไหมคะ นะคะ A A พูดว่า หนี หา B ก็ต้องตอบว่า
你
เขียนเป็นพินยินลงไปค่ะ หรือใครเขียนตัวจีนก็ได้นะลูก ยังอ่ะนะโอ้ยเขียนได้ไหมถ้าเขียนไม่ได้เปิดนะคะเขียนให้ถูกต้องเดี๋ยวจะเดินไปดูเด้อ เขียนได้ไหมคะเออนั่นแหละนะคะแล้วโดยปกติแล้วลืมบอกไปพินยินจะขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่นะลูกเหมือนภาษาอังกฤษเลยนะคะ N ใหญ่แล้วก็จุดลงท้ายจริงๆแล้วจุดลงท้ายของพินยินมีเหมือนกับภาษาอังกฤษก็คือจุด full stop แต่ถ้าหนูเขียนอักษรจีนหนูสังเกต ลงท้ายด้วยจุดกลมกลวง คือวง ไม่ใช่จุดนี้นะลูก ถ้าเป็นพินยินลงท้ายด้วยกลมตัน ถ้าเป็นตัวจีนหนูกลมกลวงเอออย่างนี้นะคะนะคะอ่ะต่อมาข้อสองลูก นะคะเขาทำอะไรนั่น
你
อ่ะนะตอบนะคะตอบนะคะเขา B boy พูดว่า不客气เขียนพีลงไปค่ะข้างล่างตรง B boy นะคะ B boy พูดว่า不客气แล้ว A ควรจะพูดว่าอะไรลูก ว่าชี่ชี่อ่าเพราะฉะนั้นหนูเขียนชี่ชี่เป็นตัวพินอินลงไปตรง A แล้วเขียนหูเคอชี่ไว้ข้างหลังก็ได้ลูกนะคะ เปิดดูเออเปิดแล้วเขียนให้ถูกนะคะ อ่า เขียนเลยลูกถูกต้องถูกต้อง เขียนก็เขียนให้ถูก จะถูกจะอ้วกใช่ไหมคะหนูพลิกไปพลิกมาลูกอ่ะ ไม่เป็นไรลูกอ่ะ ต่อมา เขียนได้ไหม นะคะ อ่ะต่อมาอ่ะยังเสร็จยังลูก ข้อสามนะคะ A เขาพูดว่าขอโทษขอโทษภาษาจีนว่าไง ตุ้ย
对不起。
โบฉี่โอเคแล้ว B ควรจะพูดว่าไงลูก ไหม
没关系。
关系โอเคเขียนไปพิน